สวัสดีค่ะจุ้ยจ๋า Channel จ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาอีกแล้วค่ะ เมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ มากินกับกุ้งสุกค่ะ กุ้งสุกกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ๋ามาพร้อมเสียงคือเก่าค่ะ เสียงดังจากช่างเฮ็ดเรือนค่ะ มื้อใดก็มีแต่เสียง <laughs> บ่เสียงฝนก็เสียงช่างบ่เสียงช่างก็เสียงไซเรนเนาะจ้ะ นี่ก็หน่อไม้ต้มค่ะพี่น้องอืมเงียบแล้วเงียบแล้วเผ็ดคือเก่าค่ะข้าวปุ้นซาวกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งมาอีกแล้ว เพิ่นเงียบแล้วฟ้าว <laughs> มื้อใดก็ยากนำเสียง คือว่าล่ะเนาะจ้ะมันบ่แม่นเสียงที่น่าฟังเนาะมันเป็นเสียงแบบว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการเฮ็ดบ้านบ่แม่นเสียงนกเสียงลมจั่งซี้เนาะถ้าเสียงธรรมชาติน่าฟังเนาะจ้ะอืมมันมักคักกับหัวกุ้งอะมันถึกใจ แซ่บ มันหวานดีใช่ปะ หน่อไม้ต้มซื้อมาแต่ร้านลาว ร้านอีสานบ้านเรา ผักขาเก็บเอาอยู่เทิงตึกเลยจ้ะ อืมนัวแซ่บคัก <laughs> กินยามใดแซ่บยามนั้น ซัดใส่กันโลดนะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะ กินบ่สุภาพค่ะจุ้ยต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจและก็ทุกการติดตามทุกๆช่องทางค่ะบ่ว่าสิเป็นเพจ Facebook จุ้ยจ๋าพากินหรือว่า TikTok จุ้ยจ๋า Channel แล้วก็ YouTube จุ้ยจ๋า Channel ค่ะพี่น้องคะไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ